เพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้ตลับเมตร เคยสังเกตตัวเลขตรงด้านล่างนี้ไหมครับที่เขาเขียนไว้ครับว่าระยะตรงนี้มันเป็นระยะ ห้า เซนนะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับก็คือประมาณ ห้า เซนหรือว่า สอง นิ้ว จริงๆแล้วครับตรงนี้มันมีประโยชน์อะไร เอาไว้ใช้เพื่อต่อความยาวที่เราต้องการวัดใช่หรือเปล่า เดี๋ยวนี้เล่าให้ฟังครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าสำหรับตัวความยาวในแนวตั้งของตัวตลับเมตรตามนี้ครับที่เขามีตัวระยะบอกไว้ให้ครับจุดประสงค์มันนะครับก็คือเวลาที่เราอ่ะต้องการวัดระยะที่มันมีความสูงจากพื้นนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นใต้โต๊ะนะครับเราลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าจากพื้นเนี่ยไปจนถึงบริเวณใต้โต๊ะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้การดึงตามตลับเมตรปกติครับเราก็จะไม่สามารถวัดตามขอบหรือว่าตามมุมของตัวโต๊ะได้ครับแต่ในวิธีการทำงานนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นการแทงขึ้นมาข้างบนใช่ไหมครับแล้วก็เป็นการดันด้านบนไว้ครับแล้วก็ใช้ตัวตลับเมตรเนี่ยครับวางกับพื้นไว้ครับเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะนี้ตัวระยะที่ได้ครับอย่างเช่นตัวนี้ครับสมมุติว่าเราวัดระยะได้ สี่สิบ เซนใช่ไหมครับเวลาตั้งกับพื้นเราก็จะได้ว่าโอเคตัวความสูงของตัวโต๊ะครับตัวใต้โต๊ะในถึงพื้นเนี่ยมันคือ สี่สิบ บวกด้วยห้าเซนคือ สี่สิบห้า เซนนี่คือวิธีการใช้งานครับของตัวความกว้างของตลับเมตรตัวนี้ครับ ไปลองใช้กันดูนะครับ